Now is your time, so prove yourself and rise, rise, make 'em remember.
สำหรับคนที่ต้องการส่ง fan art ก็สามารถส่งได้ที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับ ลิงก์ก็ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ description นะครับ ก็จะทิ้งไว้ให้ทุกคลิป และคนที่ต้องการจะช่วยสนับสนุนช่องของผม ก็สามารถ donate ได้ทาง Wallet นะครับ ก็ donate กันคนละบาทสองบาทก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอนะครับ ก็ไปดูคลิปกันได้แล้ว เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Night BH Gamer วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครจากเกมอนิเมะ M.U.G.E.N กันนะครับ มา แล้ววันนี้ตัวที่เราจะมารีวิวกันก็คือ ทางด้านของ นี่เลยตรงนี้ นี่เลยตรงนี้ นี่ดิโอวันโด ดิโอของเรานั่นเองนะครับ ก็ อ่าเลือกคู่ซ้อมมาสักหน่อยดิ ตัวอะไรก็ได้มา ถ้าเสียงเพลงดังไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ต้องอัดใหม่ละมั้ง ถ้าเสียงเพลงดังไปเนี่ย มา นี่ นี่คือดิโอของเรานะครับ ดูท่าเดิน อ๋ออย่างเท่อะ พุ่งก็ประมาณนี้ ไว้อยู่นะ อ่ะ แล้วก็ ทางด้านของการต่อยก็ประมาณนี้นะครับ เออ ก็จะเป็นการเรียกสแตนออกมาต่อยจากด้านหลังศัตรู แล้วตัวเองก็ต่อยซ้ำแล้วก็แช่แข็งมันแล้วก็ยิงเลเซอร์ <laughs> โคตรเท่เลย ถ้าจะไม่ผิดโจโจ้ภาคก่อนหน้ามันยิงเลเซอร์ได้ใช่ไหมตอนที่มันเป็นแวมไพร์อะ แต่ไม่รู้ทำไมภาคสแตนมันไม่ใช้ นะครับ นี่ก็คือ combo ของการโจมตีธรรมดา อ่ะ ทีนี้ก็จะมีการกดลงกดขึ้นนะครับ อ่ะ กด กดขึ้นนะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ มูดา มูดา ประมาณนี้นะครับ มูดา มูดา ถ้าอยู่ใกล้เกินไปจะไม่โดนนะครับ เอาให้โดนเฉย ไม่เป็นไร อ่ะ ต่อไปกดล่าง นี่ครับก็เป็นการดูดเลือด ก็ skill นี้ไม่สามารถบล็อกได้นะครับ ต่อให้อีกฝ่ายบล็อกอยู่ แต่ว่าเราก็สามารถทะลุการป้องกันไปได้เลย ถือว่าเป็น skill ที่โคตร epic อะ อ่ะ ต่อไปสีฟ้ารูป เป็นการเรียก Stand ออกมา คราวนี้ก็จะเปลี่ยนโหมดการโจมตีทั้งหมดเลยครับ ก็ มาดูกัน อ่ะ การต่อยธรรมดา ประมาณนี้นะครับ สี่ฮิต เอาเฮ้ย เอาออกมานี่ดิ เออ อ่า นี่ครับ สี่ฮิต แล้วก็ขึ้น เป็นการต่อยรัวครับ แต่ว่ามีเสยขึ้นด้วย ประมาณนี้ครับ หกฮิต อ่ะ ต่อยลง โจมตีลงนะครับ ทำอะไรวะเนี่ย บีบคอเหรอ นี่นะครับ ต่อย ฮิตเดียว ไม่ค่อยแรงด้วย อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของไอ้นี่ เก็บก่อน เก็บกุนเหมือนเดิม ก็สีฟ้าเหมือนเดิม อ่ะ มาที่ ulti กันนะครับ ulti ก็จะมีสาม สามอย่างนะครับ ต้องเรียกว่าสอง skill กับอีกหนึ่ง ulti เดียว อ่ะ ก็คือกดแดงๆเห็นไหมขวากดหนึ่งที อ่ะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นการ skill โจมตีระยะไกลเนี่ย อ่ะ อือหือ กี่ฮิตเนี่ย ห้าสิบเอ็ดฮิต โอ้โห ห้าสิบเอ็ด combo เลือดเยอะอยู่พอควร อ่ะ ต่อไป skill ที่หลายคนชอบ สวาลูโด นี่ อย่างเท่ มูดามูดา แล้วก็ถ่ายภายในมิตินี้ก็ทันทีที่เปิดมาสามารถกดได้อีกหนึ่งที ก็คือสามารถใช้ skill ในนี้ได้นะครับ skill ulti อ่ะ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดเรากดขึ้นใช่ไหมมันเป็นการหยุดเวลา แต่ถ้าเกิดเรากดขึ้นในหยุดเวลามันก็จะเป็นการปามีดนะครับ นี่ checkmate อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งที่ว่า การจะเปิดไอเนี้ย การจะเปิดหยุดเวลามันต้องใช้หนึ่งหลอดใช่ไหม แล้วก็มันจะมี skill หนึ่งคือ คือกดลง ซึ่งใช้สามหลอด ถือว่าเป็นอะไรที่โกงมากดูนะครับ อ่ะ ถ้าเป็นในเกมต้องไอ้นี้ พยายามอัดศัตรูให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้เพื่อให้ได้ skill มา นี่ กี่ฮิตยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้โห กี่ combo ร้อยห้าสิบไปแล้ว เลยไปแล้ว อือหือ ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเอ็ด คอม สองร้อยสี่สิบสอง combo ครับ เลื่อนลดไปนิดนึง ไม่ค่อยเยอะมากนะ มันจริงๆมันต้องไอ้นี่ เท่าที่ผมลองสังเกตมานะ มันต้องใช้ตอนใกล้หมดเวลา อ่ะดูนะ อ่ะ แล้วก็เราใกล้หมดเวลา เราค่อยกด พยายามกะไว้หน่อยนะครับ ว่ามันใกล้หมดตอนไหน อ่ะ อ่านี่ไงหมดเวลาแล้วเห็นไหมทีนี้ damage ก็จะโดนละ ถ้ามันโจมตีนะหยุดเวลามัน damage ไม่เข้าครับมันจะเป็น bug หรืออะไรเนี่ยแหละ พอโจมตีนะหยุดเวลา damage มันไม่เข้าต้องให้เวลากลับมาเดิน อืมรัวจัดจนเครื่องกระตุกแล้วเนี่ย อือหือนี่นะครับก็ครึ่งหลอดเลยทีเดียวเชียว ก็ถือว่าแรงมากนะครับ อ่า ก็จบไปแล้วสำหรับอ่าทางด้านของอุ้ย อ๋อมันมีการแบบพุ่งเข้ามาบล็อกอยู่อู้หูก็ตุกเลยนะเนี่ย เอากระเด็นไปก่อน เออ นี่นะครับก็คือ skill ของตอนที่ยังไม่มี stand นะครับอ่ะพอเรียก stand มาก็จะเป็น skill ตีใหม่อีกรอบ นี่นะครับกดธรรมดา นี่ก็จะเดินต่อยรัวๆทั้งหมดสามสิบ combo อ่ะโอเคต่อไปขึ้น ขึ้นนะ นี่ชินเน่ยิงลำแสง ชินเน่ ก็ damage ก็ประมาณนี้ครับ ก็แรงอยู่นะ อ่ะเราดูเลือดเต็ม อืมหืมเยอะนะเยอะนะอ่ะต่อไปกดล่าง สวาลูโด นี่ นี่ยังชอบ skill นี้อ่ะแรงด้วย ต้องเอาลากกันมาหน่อยให้เห็นชัดๆอ่าแล้วก็สามารถ combo กันได้นะครับไอ้พวก skill ulti นี้อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวทำอะไรให้ดูตอนหลังมาหนึ่งลงมาก่อน มานี่นี่ ออกไปกระเด็นออกไปก่อนเออ อ่ะ โอเค กดตีลง เออ อืมหืม เอ้ยลืมดูเลยว่ากี่ combo เมื่อกี้ อือหืออืม เจ็ดสิบเจ็ด combo นะครับมีรถระเบิดด้วย อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวผม combo ไอ้นี้ให้ดูนะครับ ทางหน้าของ อ่ะกลับมานี่ก่อนอ่ะแล้วก็เปิดอันนี้ อ่ะแล้วเราก็เรียก stand มาอ่ะ ทีนี้ก็ อืมเห็นไหมสามารถ combo skill ulti กันได้ ตัวหนึ่งตัวมันละครมันหลบมุมมันต้องอย่างนี้เออ อ้าวเฮ้ย ไม่ได้ตั้งใจจะกดอันนี้ <laughs> มือมันลั่นโทษที โอ้โหติดมุมอีกแล้ว รู้ไหมว่ามันเอาออกยาก เออ ออกมุมไป อ่ะ ทีนี้เอาใหม่ ปึ๊บ เออ แล้วก็เรียกมา แล้วก็จัดมันเลยเนี่ย อืม ยิงเลเซอร์อัด แต่ไม่สามารถใช้โรดาโรด้าในนี้ได้นะครับ อืม โอเค ก็มีประมาณนี้ไปดูรีวิวกันดีกว่ามา ชักจะอยู่ในตรงนี้เทรนตรง training นานเกินไปละ เนี่ยนะครับ ก็สู้ซันจินะครับ เว็บแรกมา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปกติมันต้องมีนี่ไม่ใช่เหรอ ทางด้านของการแบบแนะนำต้นเกมหายไปไหนเนี่ย นี่นี่นี่ไม่ได้แดก อืม ดูดเลือด มดกัดตีน เอ้ย ขี้โกงอ่ะ คนยังโดนไอ้นี่อยู่ โจมตีทางอ้อม อืม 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 เออ เอามาดีครับ ก็มาดีครับ อืม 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 อุ้ยโดนกระทืบเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไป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  ก็มาดีครับ อ่า แล้วก็เข้าไปต่อยมัน นี่แหละยิ่งบล็อกยิ่งดีเลย ปัญหาขึ้นง่ายมาก เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่อันนั้น อันนี้ โอ้ น่าจะไม่ทันครับรอบนี้ เนี่ยจริงด้วย ก็มาอีกรอบดีครับ เออ ไม่เอาอีกแล้วมันชอบติดไหนเนี่ย ได้แล้วได้แล้ว เอ้ย เอ้า เกือบทันอีกนิดเดียว มันบล็อกอยู่ไง ตอนที่หยุดเวลามันบล็อกอยู่ โคตรกวนตีนเลย หืม บล็อกมึงบล็อกทำไม ลืมทำลายการ์ดมัน โอ้ย เล่นมากเกินมาเล่นมากเกินมาละ อืม อืม ก็มาดีครับ จะอยู่มุมกันตลอดก็เชิญเนี่ย บล็อกไปเลย อืม อืม ก็มาดิครับ เออ นั่นแหละบล็อกก็ได้เชิญไปเลย เดี๋ยวค่อยทำลายการ์ดมันที่หลัง โอเค การ์ดมันต้องทำลายยังไงเนี่ย นี่ไง เอ้า โอ้โห เวลาหมดก่อน ไม่ได้ใช้แล้วมั้งเนี่ย ขนาดนี้ อย่างนี้มันต้องไอ้นี่แล้วแหละ โอ้ย กู อืม มา เอ้า โอ้โห skill โดนตัดอีกแล้ว ชักจะหมดความอดทนแล้วนะเว้ย เออ จะเล่นมากเกินไปนะ เฮ้ยเฮ้ย อืม ตายห่าไปซะไอเวน ตัวหน้าก็ได้ เออ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เออ อยู่ไงนะ อยู่ให้เก็บไอ้พลังต่อไป ก็ได้ละ โอเค ครบ เอ้ยเอ้ย นี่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  อืม เออ นั่นแหละ ตอนนั้นแหละ เฮ้ย ยังไม่ได้ทำรายการมาเลย เอ้ย นี่ได้แล้ว นี่ โอ้โห กว่าจะใช้ได้อย่างยากเลย คือศัตรูมันต้องบล็อกไง แล้วเราก็ตีตอนบล็อกได้ไอ้พลังเยอะๆ พอได้พลังก็ต้องทำลายบล็อกมันเพื่อจะใช้ skill อืม นี่เดี๋ยว perfect game ให้ดูปะ อืม เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย perfect นะเว้ย ไม่รู้ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนชนะเลือดเต็ม โอ้โห เออ นี่ได้ <laughs> นี่มันบล็อกไม่ได้เห็นป่ะ skill เนี้ย มาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน น่าจะคลิปยาวพอควรละ อุ้ย เออเต๊ดเต๊ดอืม ก็มาดีครับ ชอบ skill นี้ว่ะมันโกง อัดเข้ามุมอะ อย่าขาด skill นะ เออ นั่นแหละ ยืนบล็อกไป บล็อกได้บล็อกไป เอ้า เออ นั่นแหละ บล็อกแตกด้วย เออ นั่นแหละ อ้าว แล้วไอ้ทีนี้ล่ะ อยู่นานจังเลย อืม อืม กี่ combo นะลืมแล้วไอ้ combo skill นี้ ถึงสองร้อยสี่สิบสองเลยเหรอ เยอะนะเนี่ย เอ้ย บล็อกบล็อกบล็อก โอ้ย โห ถึงกระค้างเลยเดียวเชียว ถึงกระตุกเลย อุ้ย รอตัวไป เอ้า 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 โอ้โห ฟาด ก็มาดิครับ อืม ตายแล้ว เออ เออ นั่นแหละ มา เดี๋ยวคราวนี้ปิดด้วยโรดาโรดาดีกว่า โอ้ย พอโดนโจมตีมากๆ stand มันจะหายนะครับ อืม ใครอยากลืมบอกเลยเนี่ย ใครอยากโหลดอยู่ใต้คลิปเนี่ย ฟึบ มา ปิดยังสวยหน่อยดิ เอาเลือดมันยังน้อยอยู่เลย อ่า เออ นั่นแหละ แจมครับ skill ไม่เข้า อืม รอเลือดมันต่ำหน่อย แล้วก็ใช้ skill ปิดฉากอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ bye bye ตอนนี้มือมันบังมองไม่เห็นเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เฮ้ย วิ่ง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  อีกนิดเดียว เออ นั่นแหละ เฮ้ย กดผิด จะกดเปลี่ยน จะกดเล็กสแตนออกมา อืม เอาเลเซอร์ไปแดก อืม เออ นั่นแหละ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มันบล็อกได้อีกแล้วอะ ไปตายซะคุณเธอ ตายไปซะ ต้องกระโดด นี่แหละตอนนี้แหละ โอ้โห ยังจะบล็อกได้อีก ก็เกินไปนะบอทอะ เกินไปนะบอทอะ บอทก็เกินไป มันบล็อกรัวๆเลยอะ โอ้โห พ่อมึงเล่นเถอะ อืม ให้มันตีบ้าง อืม อืม ตายห่าไปซะ ขาด skill มันอยู่นี่แหละ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ โหลดได้ที่ด้านใต้ description นะครับ ไปละ เจอกันคลิปหน้า บาย